Gossip บันเทิง 5
Hot Gossip ข่าวแรกเป็นเรื่องราวของสองสาวที่มาปะกันในงานเปิดตัวน้ำหอมของซุปตาร์อย่างสาว Chompoo อารยา ซึ่งงานนี้สาวปูปยาก็มาร่วมแสดงความยินดีกับเขาด้วยแหมว่าที่สะใภ้เล็กกับสะใภ้ใหญ่สามัคคีกันแบบเนี้ยเลยอยากรู้เหลือเกินค่ะว่า ใครกันนะ จะได้สละโสดเข้าบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ก่อนกัน ไม่รอช้าไปฟังทั้งคู่กันเลยค่ะ
พวกเรายังไม่ใช่สะใภ้นะคะ
<laughs>
อ่ะใช่ปะ
ไม่ว่ายังพี่ก่อนนี่
ยัง อ่า
เป็นกองเชียร์เนี่ย
สนิทกันมากไหมครับสำหรับคู่เรา
ก็ไม่สนิทนะเราก็ไม่ได้สนิทกัน
รู้จักระดับหนึ่งเงี้ย
เป็นครอบครัวอะไรเงี้ย
โอ้ โอ้
ไม่คือจะเป็นลักษณะเหมือนว่า คือถ้าต่างคนต่างว่างก็มาเจอกันอะไรเงี้ยมากกว่า
เจอกันมากกว่า
แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าโอ๊ยนัด
โทรนัดกันอย่างเงี้ย
ฝากปัญหาเรื่องหัวใจกันบ้างไหมคะ
มีไหมอ่ะ
ต่างคนต่างคนต่างเอาตัวรอด พูดถึงแต่ก็ไม่เชิงแบบปรึกษาหรอกค่ะ มันก็
ไม่มีอะไรให้ปรึกษาเนาะ
ของใครของมันของใครของมัน
บางบ้านเนี่ยแบบเขาก็จะแข่งกันสะใภ้เล็กสะใภ้ใหญ่ของเรานี่คือสมานฉันท์เลย
เราจะแข่งกันทำไมผู้ชายคนละคน ใช่ไหม
พี่ชมพี่ชม
คือปูต้องรอพี่ชมก่อนใช่ไหมถึงจะเป็นเรา
พี่ชม โอ้ อยากเห็นพี่ชมใส่ชุดสีขาวแล้วว่า
โอเค ค่ะ ยังค่ะรออีกแป๊บหนึ่งรออีกแป๊บหนึ่ง
ปูจะแซงโค้งไปก่อน
ไม่มีแซงค่ะไม่มีทำงานก่อนขอทำงานก่อนได้ไหมอ่ะ
happy กันแบบเนี้ยสงสัยว่าแฟนคลับคงต้องช่วยลุ้นให้มีข่าวดีเร็วๆแล้วล่ะค่ะ
Gossip บันเทิง 5